ครับ มาเบิ่งข้าวครับ ถอนหญ้าข้าว <laughs> อันตัวมันเกิดก่อนดำก่อนมันก็หญ้าขึ้นครับ กำลังสิเริ่มเขียวครับ กอข้าว ป๊าด มีแต่กอใหญ่ๆ ครับ น้ำหลายครับ ปูด กอข้าวครับ มีแต่กอใหญ่ๆ ครับ น้ำหลายแฮงครับตอนนี้ บางหม่องเพียงเข่าครับผม หว่านปุ๋ยเมื่อวานก็เรียบร้อยครับ เอา รออีกภายหนึ่งอาทิตย์ก็สิเห็นขึ้นเขียวกว่านี้ครับผม ครับ นาดำกะ ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ได้ผลดีอยู่ครับ เปิดกอข้าวครับ ลูกฮวก ลูกอ๊อดหลายครับผม ลูกกบ ลูกเขียดครับ โอ้ย หลายครับ ครับ โอ้ มีฮอดเป็นธรรมชาติครับนั่น มีของแมงอย่างแมงละง่ำครับผม นี่ก็คือว่าเป็นธรรมชาติล่ะครับผม นี่เขาเรียกว่าเป็นธรรมชาติล่ะ ที่มีลูกอ๊อด ลูกฮวก นี่คือว่าคืนธรรมชาติครับผม คืนให้ธรรมชาติครับผม โอ้ย ตั๊กแตนก็หลายครับ บ่มีสารพิษ แม้แต่หยดเดียวครับผม เฮ็ดนาปลอดสารพิษ ครับ บ่ต้องเฮ็ดหลายหรอกครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ เฮ็ดแต่แค่พออยู่พอกินกัน ไร่สองไร่เนี่ย โอ้ย กินบ่เบิดครับ ผมลงทุนหน่อยครับ ปีนี้ครับ ลงทุนหน่อยแฮงครับ ถามว่าลงทุนหยังบ่ครับ มันก็แค่ไถครับ มันก็บ่เบิดหลาย หว่านปุ๋ยก็บ่เปลืองครับ ปีหน้าแทบสิบ่ได้ลงทุนเลยครับผม ลงทุนหน่อยแฮง ปีนี้ก็ลงทุนไปแหน่หน่อยหนึ่งครับ ก็ถึงว่าหลายบ่ มันก็บ่หลายปานใดครับ ผมลงทุนหลักพันครับผม ปีนี้ครับ หลักพันครับ จะเว้าเท่าหลักหมื่นครับ <laughs> ครับ เป็นว่างหันกะแล้งครับ ฝนกะจักสิตกบ่ตกครับผม ครึ้มไปครึ้มมาครับ บรรยากาศ ครับ นี่ก็เฮาสิคืนนิเวศให้ธรรมชาติครับ ปูปลานาน้ำ เขากะสิ กบเขียดเขากะสิมีหม่องเพิ่งหม่องพาครับ คนเฮาซุมื้อนี่กินเข้าไปก็มีแต่สารพิษ จั่งผมนี่ก็นอนเล่นได้สบายเลยครับ น้ำครับ น้ำหลายครับ มื้อเช้าก็หลกหญ้าหน่อยนึงครับ มันก็ขึ้นแหน่อยู่ดอกครับ แต่ว่ากกกระเดื่อง กกไส้เอียนครับ ตอนนี้ก็บ่ทันเขียวปานใดดอกครับผม ก็รออีกสัก 1 อาทิตย์ครับ เบิ่งเลยครับว่าจะเริ่มจะเขียวขึ้นแล้วครับผม มื้อวานก็ใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยครับ เขาเรียกว่าเฮ็ดนา เขาบ่ได้ว่าเฮ็ดนาซิ่งครับผม ผิดที่ เฮ็ดนาซิ่งนาหว่านครับ เฮ็ดมื้อเดียว ไถมื้อเดียวแล้วมื้อเดียว หว่านมื้อเดียวครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เวลาอยู่ครับ พุ้นละครับ ก็เป็นเปเดือนอยู่ครับผม แต่ว่าก็เวลาก็บ่ค่อยได้ดำเต็มที่แล้วครับผม ก็ไปรับงานนอกนำครับผม เอาดีๆ ก็ดำประมาณจัก 2 อาทิตย์ก็แล้วนะครับผม มันเฮ็ดผู้เดียวนะครับ ถอนกล้าผู้เดียวมันก็ช้าแหน่ธรรมดาครับ มันมีสองมือนะครับเนาะ เอาครับ ตัวนี้ก็ดำ ซุมนี้ก็ดำหลังๆ ครับผม ช่วงหลังๆ ก็ผมก็บ่ค่อยมีเวลาได้ดำครับผม ก็ไปรับแต่งานนอกครับผม ก็เลยปล่อยนี่ ตัวที่ดำก่อนครับ ตัวที่ดำก่อนก็ดูดีครับ ตัวที่ดำก่อนก็งามครับ โอ้ ดีดีดีครับ หญ้าก็มีแหน่อยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมอัดน้ำใส่ครับ ตอนนี้ กะถ้าน้ำแช่ครับ หญ้าก็ตายครับ บ่มีโอกาสสิฟื้นได้ครับ คันแช่ดีๆ ครับผม ครับ หญ้าตอนนี้บ่มีปัญหาครับ บ่ตื่นครับผม เดี๋ยวมันก็ตายครับ เพราะถ้ามีน้ำสั่น มันมีน้ำหลายครับ ครับ ก็ถือว่าก็ได้ผลอยู่ดอกครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ครับผม ครับ อ่ะ ตัวนี้ก็สิเป็นดำใหม่ครับผมนี่ อันดำใหม่ครับ ดำหล้าลูกหล้าหมู่ครับผม ดำกะว่าปุ๋ยกำลังละลายแล้วครับผม ละลายเรียบร้อยแล้วครับ มันก็บ่เป็น มันต้องรออีกจักหน่อยครับ เดี๋ยวก็เห็นผลงานครับ โอ้ เดี๋ยวก็เขียวครับผม นี่ครับ ตัวดำใหม่ครับ เมื่อวานดำ โอ้ วานหว่านปุ๋ยกะละลายแล้วครับ น้ำละลาย ปะตูด มีหัวลูกอ๊อดครับผม เห็นลูกอ๊อดบ่ครับผม ปื๊ด ลูกอ๊อดครับ พี่น้องเห็นบ่ครับนั่น เป็นธรรมชาติครับ ฮวกกบครับผม อูด อุ้ย หลายคักครับผม ฮวกกบ ฮวกเขียดครับ กลางคืนนี่เปิด ธรรมชาติ เสียงเขียด เสียงเขียดจรณา เขียดอิหยัง โอ้ย สารพัดครับผม มันได้บรรยากาศครับ เดี๋ยวมานั่งเงียบๆ แล้วก็ฟัง โอ้ ผมคืนธรรมชาติ 30-40 ปีให้หลังครับผม ครับ นี่กะ เอา ก็รอแต่เพิ่นเป็นกอครับ ตอนนี้กะบ่ทันปานใดดอกครับผม รออีกจักหน่อยครับ กะเพิ่งใส่ปุ๋ยเพิ่นครับผม ใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ยปีนี้กะแพงแหน่จักหน่อยครับผม ซุมื้อกะเพิ่งปุ๋ยครับ สิเฮ็ดปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังกะ มันก็ต้องไปหาครับ มันบ่มีเลี้ยง ได้เลี้ยงงัวคือเพิ่นครับผม แต่ว่าปีต่อไปก็ผมก็สิพยายามลดพวกปุ๋ยสารเคมีลงอีกจักหน้อยหนึ่งครับผม เป็นปุ๋ย ก็สิใส่ขี้งัวขี้ควายธรรมชาติครับ ลงมานำครับผม นี่ครับ ตัวนี้ดำไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับผม 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ ตัวเหลืองๆ เนี่ยก็เป็นเพิ่งดำครับ และดำแล้วหว่างบ่จักมื้อนี่ครับผม ครับ ตัวที่ดำก่อน ก็สวยอยู่ครับ โอเคอยู่ น้ำหลายบ่ครับพุ้น อุ้ย มีแต่น้ำครับ พุ้นครับ น้ำหลายขนาดครับผม มีแต่น้ำล้วนๆ ครับ แซ่หญ้าตายเบิดแล้วล่ะ ครับ สูบน้ำดำเอาครับ สูบน้ำเอา พลังงานแสงอาทิตย์แน่ พลังงานไอ้ไฟฟ้าแน่ครับผม ซอยกันทั้งสองด้านครับ ก็ลดต้นทุนไปหลายครับ โตน้ำ โอ้ย น้ำเคิ่งแข้งครับผม เพียงเข่าพอดีครับน้ำ ขาดดึงนิดนึง ถึงเข่าครับน้ำ ครับ น้ำหลายแฮงครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย คันบ่ได้กินจักสิว่าจั่งใดล่ะ เอา นาดำครับผม พุ้นครับ ดูแล้วก็มีความสุขครับผม ความสุขครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผม ลงทุนบ่หลายครับ ปีนี้ครับ ทุกปี ทุกปีแถวนี้ครับ เบิ่งบ่ได้ครับ มีแต่หญ้า หญ้ามืดเลยครับ ปีนี้ถือว่าเกิดบ่ เกิดอยู่ครับ แต่ว่าหากเกิดบ่หลาย เป็นธรรมชาติ พุ้นครับ ฝั่งพุ้น มีแต่หญ้าครับ ข้าวหว่านครับ เบิ่งเอา โอ้ย เขาว่าคนนาคนขี้คร้าน เขาว่า พวกนาหว่าน ผมผู้หนึ่งล่ะ แต่ก่อนก็ว่าขี้คร้านครับ ผมก็เลยเซา เคย ผมลงทุนครับเป็นหมื่น ลงทุนเป็นหมื่น แต่ว่าขายข้าวบ่ถึงทุนครับผม ขาดทุน คือถือว่าขาดทุนครับ ขาดทุนหลายครับ ปุ๋ยกำลังละลายครับตอนนี้ ปุ๋ยเต็มอยู่ ตอนนี้ก็ หว่านปุ๋ยไปเมื่อวานนี่ ร่องนี่ 2 ไร่ครับ 2 ไร่เบิดกระสอบหนึ่งครับผม เดี๋ยวก็สิใส่อีกอยู่ครับ จัก 2-3 มื้อก็สิใส่อีกล็อกบน มีอีก มันบ่ได้ดำแต่หม่องนี้ครับ ผมดำอีกล็อกหนึ่งอีกต่างหากครับผม ตัวนี้บ่ทันไปเบิ่งล็อกบนครับผม ล็อกนี้ก็คือเฮ็ดไว้ คือดำแล้วครับ ล็อกบน ล็อกพุ้นก็เปิดโซลาร์เซลล์ใส่ครับ ทางนี้ก็เปิดปั๊มไฟฟ้าใส่ครับ คือซอยกันคนละทางครับ มื้อนี้ถามว่ามื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ บ่ค่อยแดดปานใดครับผม มื้อนี้บ่ค่อยแดดครับ ก็ถือว่าแดดบ่หลายครับปีนี้ โอ้ย มื้อนี้ครับผม ธรรมชาติ ธรรมชาติเฮาเฮ็ด แต่พ่อแต่แม่เนาะ ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ ลำบากครับ หลกกล้าหลกหยัง โอ้ย ผมก็สิบ่ใช้รถครับ ปีหน้าก็สิบ่ใช้รถเกี่ยวครับผม ผมสิเกี่ยวมือครับผม ก็คือสิลดต้นทุนให้ได้หลายที่สุดครับผม บวกลบคูณหารล่ะ ผมคิดว่าผมจะลงทุนบ่ถึงประมาณ 5,000 นี่ก็คือสิยากอยู่ครับผม นาผมประมาณเกือบ 4 ไร่ครับผม ก็เฮ็ดโคกหนองนานำครับ ก็เหลือไว้ดำนาครับ ต้นนั้นเหลือไว้เลี้ยงปลาครับ นะ ทางบนก็มีนา มีข้าวครับ น้ำปลา ขี้ปลา ขี้หยัง เฮาก็ปล่อยลงใส่ไฮ่ใส่นาเฮาครับ ก็เฮ็ดให้ข้าวเฮางาม คือเฮาก็สิได้ฮู้ว่าขี้ปลานี่มันงามส่ำใดครับ ผมเอาลงครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยงปลาลงหลายอยู่ครับ เฮ็ดไร่นาสวนผสมครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาปีนี้ผ่านอยู่ครับ ก็เป็นความสุขครับผม เล็กๆ น้อยๆ ครับผม ถึงสิบ่รวยก็ซ่างครับผม ขอให้ได้มีความสุข อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา สุขภาพแข็งแรงครับผม เอา คลิปนี้ผมขอลงยุติแค่นี้นะครับเด้อ เอา ครับผม คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ครับผม